นะครับพี่น้องนะครับท่านไหนนะครับที่ได้มาร่วมบุญนะครับในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบุญกุศลร่วมกัน นะครับสำหรับนะครับคณะกรรมการนะครับที่ห้อง นะครับบาทแรกนะครับใส่ปัจจัยเด้อคุณแม่นะครับใส่ปัจจัยผู้ใดมีแบ่งห้าร้อยแบ่งพันเก่าๆนะครับที่อยากทำบุญนะครับสมทบบุญครับทางพระครูบาสัตคุณนะครับที่ตัดซิโลนะครับเจ้าอาวาสนะครับวัด ป่าผาสร้างม่วงของเฮานะครับเพื่อที่จะไว้นะครับทำนะครับศาสนาต่อไปนะครับอ่า นะครับกาทางคุณพ่อสมบูรณ์นะครับลำสันนะครับเพิ่นก็ได้นะครับถือบาทนะครับเดินนะครับเพื่อที่จะได้ให้พี่น้องนะครับได้ทำบุญนะครับอาบาทแรกอย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับทำบุญนะครับใส่บาตรด้วยจตุปัจจัยนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางพระคุณเจ้านะครับเพิ่นก็จะได้รับบิณฑบาตนะครับเป็นข้าวสุกนะครับเป็นข้าวสุกเท่านั้นนะครับเป็นข้าวสุกและขนมนะครับที่ท่านเตรียมมานะครับ สำคัญนะครับคือบาทแรกนะครับจตุปัจจัยใบห้าร้อยใบพันนะครับเก่าๆนะครับเพื่อที่ได้เป็นบุญกุศลเด้อคุณแม่นะครับสร้างบุญสร้างกุศล นะครับในครั้งนี้นะครับเพื่อ ที่เฮานะครับที่ได้นะครับได้ไปกินผลบุญท่านนะครับที่เฮาเฮ็ดไว้ในครับมื้อนี้นะครับ นะครับบาทแรกนะครับให้เป็นปัจจัยนะครับสำหรับพระคุณเจ้าและสามเณรนะครับให้เป็นข้าวสุกนะครับพร้อมด้วยนะครับของที่ทุกท่านนะครับเตรียมมานะครับใส่บาตรในเช้านี้นะครับทุกท่านก็ต้องรีบนะครับก็ต้องรีบนะครับค่อยๆนะครับมือนี้เฮาเฮ็ดบุญอยู่หมดมือนะครับเฮ็ดบุญมาหมดมือนะครับเฮาบ่ต้องรีบนะครับหลังจากที่เฮานะครับทำบุญใส่บาตรเสร็จนะครับเฮา
ว้ายมีแต่บอกว่าที่สร้างมันบ่เห็นสร้างอย่างเดียวเท่าอย่างมาก จริงๆมันเป็นอย่างนั้น องค์พระบรมศาสดาท่านพูดเรื่องของจิตท่านพูดเรื่องของโลกของคนของธรรมชาติของธรรมชาติ
อันนี้สวย สวยจังค่ะ เอา ผ่านไป เกมแล้วผู้ขาคือเกมแล้ววันนี้ ทำมาแข่งก็ได้แล้วขาผู้แขนก็ได้ เออว่า โอ้ แม่แอด แม่แอดแม่ยังอีก แม่เรา